สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกา เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบารถไถซิ่งนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับเบารถไถเงินล้านน้ำเนกันเลยกันนะครับ เอาคลิปดีผ้ามาเบิ่งหน้างานนะครับผม อ่าเป็นหน้างานเคลียร์ริ่งครับพี่น้องครับนะครับ กะราคานี่ก็กำลังเว้ากันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับ กะตัวนี้กะอยู่ที่ ยี่สิบแปดไร่นะครับ พื้นเดียวนะครับผมยี่สิบแปดไร่เนาะ กะ เป็นหน้างานที่แมคโครเพิ่นมาขุดต่อขึ้นไว้ครับผม กะส่วนมากกะ เป็นกกไม้ กกไม้ใหญ่นะ กะล่าวๆซ้ำกะติก กะติกสิใหญ่เติบนะครับ ประมาณนี้ละซ้ำซ้ำซุ่มยืนอยู่นี่ก็แม่นนะครับ แล้วก็ใหญ่กว่านั้นก็แม่นนะครับนี่ซ้ำซุ่มนี่ละซุ่มยืนอยู่นี่นะครับ กะเพิ่นเอา แมคโครเข้ามาขุดไว้แล้วนะครับกะเพิ่นก็ให้ มาเคลียร์ลิงมานี่เบิ่งนะครับเอากะย่างสำรวจนะ ตามที่สำรวจเบิ่งกะเป็นตอบางๆครับพี่น้องครับนะ ก็เหมือนกับว่าเพิ่นตัดออกไปแล้วนะครับพวกกงไม้น้อยก็ พวกกงไม้พวกต้นมันพวกอันนี้เพิ่นก็ทำลายนี้เบิดแล้วแหละครับผม ก็เหลือแต่ เงามันนะครับแต่ว่ามันก็เป็นแปลนนี่ครับผม พื้นเดียวนะครับยี่สิบแปดไร่นะ กะต่อทั้งเบิดก็คือเอา เอาออกคางนะครับบ่ได้กองกลางบ่ได้กองเรียงแถวนะครับ ก็คือดันออกคางทั้งเบิดนะครับ ตอนนี้คุยกันก็คือว่า อ่า โอ้มีหอดน้ำค้างบัดนี้ ปั๊บ แบบว่าลูบๆเอาต่อไปเคลียร์ลิงแล้วก็ ลูบๆไปนะ โอ้ นี่ก็ลืมเอาว่าตัดบ่แล้วเลยบ่เอา ได้ทานไร้สอบอยู่ตัว นี่ครับ ก็ใหม่ก็สินาก็สิเป็นจังซี่ละ นี่เพราะว่าแมคโครเพิ่นเพิ่นทำงานเพิ่นสิคือไว้ มันสิเป็นแถวไว้แล้วนะครับนี่นี่แถวหนึ่ง นั่นแถวหนึ่ง นั่นแถวหนึ่งแมคโครเพิ่นสิเข้ากลางแล้วก็ขวดออก ข้างแล่นไปเลย กะทั้งนี้กะสุดเขตกะ พูนครับคู่มัน อยู่พุ่นละคู่ กะเกี่ยวมานี่มันสิเป็นทาง กะดันดันเปื้อเปื้อเปื้อไป นี่กะดันเปื้อไปพุ่นครับทั้งพุ่นกะสุดป่า เขตป่าทั้งพุ่นกะพูนนะครับกกอยู่ข้าพุ่นละพุ่น พุ่นละครับ ก็เป็นพื้นเดียวครับยี่สิบแปดไร่ทั้งพุ่นกับพุ่นละมองก็ไม่ยืนต้นนะครับ ก็ มันก็สิมีทางที่เพิ่นลงไปหน้านะครับก็สิจงทางไว้กลางพาลงไปกลางนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิปลูกแตงโมคือเฮ็ดทางให้มันตรงไว้นะครับเพิ่นก็สิปลูกมัน อ่ากะนี่ต่อซุ่มจังซี่นี่ครับจังซี่ ก็คือดันเก็บไปเบิดแต่ว่านี่ราคาเว้ากันก็คือ เพิ่นว่าให้เหมาอันนี้ซะก่อนนะครับเหมาเคลียร์ลิงซะก่อนนะครับบ่ได้ บ่ได้ไถนะครับผมเพิ่นมีรถไถ แอล ห้าสิบ อยู่ เพิ่นว่าจะลองเอา แอล ห้าสิบ ไถเบิ่งก่อน กะผมก็แนะนำเพิ่นอยู่ว่ามันเป็นป่าใหม่กะ ไถมันก็ยากๆแน่นะครับรถน้อยผ่านมัน อาจสิลงบ่วิดหากไม้นะเพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวตอนเฮ็ดนะครับเฮ็ดแล้วก็สิลองลงหางเบิ่งจักข้องสองข้องแล้วให้เพิ่นตัดสินใจนะว่าสิเอาต่อบ่ฮึจั่งใด แต่ว่าตอนตอนที่เว้าราคากันนั่น อ่าโอ้ยผู้ใหญ่บ้าน สิประกาศครับพี่น้องเพิ่นเปิดเพลงบาดนี้ผมก็ถ่ายบ่ได้เนาะตอนนี้เจ้าของไร่มันก็กลับไปแล้วนะครับผม ก็ เพิ่นเปิดเพลงผมก็บ่ได้ถ่ายราคาก็คือคุยกัน ยี่สิบแปดไร่จังซี่เอา เซาห้าครับ เซาห้าใบ สองหมื่นห้านะครับ ก็เป็นตอบางๆนะครับผมก็ตีไว้รถ ก็สีมาสองคันแหละครับผมมา ไอ้หนุ่มเวทม่วงแล้วก็ไอ้หนุ่มเวทเขียวสองคันนะครับ ก็สิมาจัดอยู่นี่ก็ คิดว่าถ้าเต็มมือนะก็ประมาณ มือที่สอง ก็ แล้วครับผม เพราะว่าตอมันมันบ่มันบ่ได้ที่นะครับมันตอใหญ่อยู่แต่ว่ามันห่าง ก็ คือจังสีมันก็บ่มีนะครับผมนี่คือจังสีนี่มันก็บ่มีหยังมันเป็นช่วงของมันอยู่ นะเพราะว่าแมคโครเขาก็เฮ็ดงานเพิ่นก็เฮ็ดงานละเอียดเติบอยู่ครับเพิ่นก็เคลียร์เคลียร์ไว้เพิ่นบ่ได้ เอาย้ายไปดูทีบนะครับมันก็อ่านอ่านมันก็อ่านง่ายกว่ากันอยู่ เพราะว่าเขาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดเป็นช่องเป็นช่องไว้ แต่ว่ามันก็ถามว่ามันหลายบ่มันก็บ่บ่ได้หลายเด้ครับมันมีแต่ข้างหน้ามัน คนภาษีว่ายี่สิบแปดไร่คือเหมาถือแท้ภาษีว่าลูกพี่ บ่ได้ไถเด้อครับเด้อนะครับต้องย้ำว่าบ่ได้ไถนะรูป ดันดันเก็บนี้แล้วก็ หวดหวดจักหน่อยตามภาษาไห้เลยครับเพราะว่าเพิ่นจะไถอยู่แล้วเนาะ ก็ทั้งพุ่นมันก็บ่ค่อยมีครับผมทั้งพุ่นก็บ่ค่อยมีก็เป็นคือๆกันนี่แหละครับนี่ นี่มันสิเป็นช่องว่างอยู่ ก็มีขอนเฮี้ยงเฮี้ยงกันไปก็บ่หลายบ่หลายบ่หลายอันนี้นะครับ ก็เป็นน้อยๆคอรอแค่แรงสิส่วนมากก็ ราคามันก็เลย เอา เอาตามเพราะว่าอีกอย่างหนึงก็ ช่วงหน้าฝนครับผม ราคามัน ก็เอาจำนวนหลายนำแหละครับพี่น้องจำนวนไร่มันหลายเนาะแล้วก็เฮ็ดเป็นพื้นเดียวมันก็ ง่ายอยู่นะครับ ตามที่ปรึกษาเจ้าของรถเพิ่นได้ล่ะบ่นว่า ว้าวเองแล้วก็เอาเลยนะครับเจ้าของรถเพิ่นเฮ็ดได้เฮาก็ว่า ตามเพิ่นแหละครับแต่ว่าเจ้าของรถเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งนะ ก็คือว่ามันบางก็คือมันบางนั่นล่ะ ว่าซ้ำนี่เคยเฮ็ดได้ก็ก็เฮ็ดได้ครับ เพราะว่ามันบ่มีไม้ยืนต้นเนาะบ่ได้เอากงไม้ลง นี่คือจังสีมันก็บ่มีนะครับผมนี่ นี่ จังสีบ่มีต่อนี่ นี่ก็มีอยู่สองสามต่อ นะ ก็นี่ก็บ่มีนะครับ มา แล้วก็สิมีหั่นเนี่ยก็ไม้โคโลเคเลนะครับมีแน่ มันก็ พื้นที่การดันมันก็คือดัน ดันออกตีขอบด้วยครับตีขอบไปเบิดเลย เนาะ กะนี่จังสี่นี่มันก็บ่มีหยังเลยครับนี่ นี่บ่มีหยังนะ เป็นแปลนนี่ กะมองนี่ นี่ก็มีแน่นี่ก็ สี่หาเงาครับนั่นก็สามเงาสี่เงาก็มีไปจังสันแหละครับแบบเดียวกันนี่แหละไปเบิด ทั่วไฮเลย ทั้งผุ่นก็เป็นแบบเดียวกันเพราะว่าทั้งผุ่นย่างบ่หอดครับมือนั้น มือมาเบิ่งงานที่แรกนะ เจ้าของเพิ่นให้เขามาเบิ่งก็เขามาเบิ่งครับเพราะว่า ไอ้หนุ่มเวียดแดงเฮ็ดไว้ข้างๆกันก็เลยจักปลานี่นะ ก็เขามาเบิ่ง มานี่มือนี้ก็มาตีกันราคากันแล้วครับเจ้าของเพิ่นก็ฟ้าวมือคือกันครับเพิ่นก็ไปเก็บบักโม่ เอา ก็เหลือแต่ บึ้ยผู้รับเหมา <laughs> เอา นะก็ประมาณนี้ครับผมมันก็ เป็นปลาบางๆเดี๋ยว จัดที่พี่น้องรับชมครับประมาณสองมือแล้วครับผมคิดว่า จบ ถ้ามืออื่นลงสวยกะมือที่สอง กะบ่รู้ว่าจะจบเด็กหรือว่า พวกรถเขาจะเศร้าแล้วมือรุ่นเขาจังจะเฮ็ด กะบ่มั่นใจครับกะแล้วแต่เขาแหละครับผม แล้วแต่หมวดรถนะ แต่ว่าเว้าทั้งเว้าก็คือ คิดว่าสองมือมันจบครับผม ถึงสีลงมือแรกลงสวยแน่ก็น่าจะจบอยู่นะเพราะว่ามัน รถมันก็คันใหญ่แน่ยุ่นละความหมาย ปลามันก็บ่ได้หนานั่นนี่ตอนก็บ่ได้อิหยังมากมายเลยครับ บางๆอยู่แต่ว่ามันก็เป็นตอจำพวกว่าตอใหญ่แน่นะครับ มันก็ ดันไปทีละตอแน่ โฮมสองไปได้แน่ ก็ประมาณนี้ครับก็เคาะไปเลยสองตอตอใหญ่ๆกับไปตอเดียว กะคิดว่า น่าจะบ่หลุบนะ เอา อ่าเจ้าของเพิ่นว่าอู้บ่มสิเฮ็ดอยู่เป็นเดือนบ่ว่าซั่นว่านะครับผมตีไปว่าสองมื้อว่าซั่นสองมื้อกว่านี่ล่ะผมก็ตีว่ามื้อมื้อนั้นผมตีเอาหลายอยู่ครับประมาณสอง บ่มสิสองคันก็สิสองมื้อกว่าแหละครับผมเกือบสามมื้อพุ่นล่ะผมก็ว่าจั่งซั้นเด้ แต่ว่าราคากับมือถ้าเทียบใส่กันแล้วสองมือมันก็บ่ได้น่าเกลียดเด้ครับ สองมือก็แล้ว เพราะว่ามันก็บางอยู่นะนี่แถวนี้มันก็บ่ค่อยมีนะครับผมนี่ มันก็บ่ค่อยมีดอกมันก็เป็นแถวเป็นแถวของมันอยู่ เป็นป่าก็จริงครับแต่ว่ามันเป็นป่าบางๆผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเป็นคือเป็นป่า นี่หมู่เขาก็เป็นป่าหนา แต่ว่าทางนี้ก็เป็นป่าบางๆนั่นทางนั้นก็บ่มีนะครับผมนะ มองหันก็มีแต่หญ้านะฮะ กะ รูปเลี่ยงบาทแหละครับ กะ ถ้าเพิ่นบ่ไถก็คือจบกันที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าผมก็เสนอราคาไถไปอยู่นะครับว่าราคาเท่านี้แต่ว่ามันก็บ่เต็มดอกสักแปดไร่ผมก็ว่ามันเพราะว่าเฮาดันต่อไปใส่ขอบมันมันก็สิหายไปหลายไร่อยู่นั่นล่ะตอนไถก็ได้ผมก็ว่านะครับเสนอราคาเพิ่นก็เลยว่า อ่าให้ เฮ็ดแล้วแล้วก็ สิเอารถน้อยมาลองเบิ่งซะก่อนว่าซั่นนะครับ มันสิเป็นจังไดไถให้ใหม่ ผ่านสี่ไว้ยี่สิบสองนิ้วเพิ่น อันนี้เพิ่นก็เอารถน้อยมาตำเลยเด้เพิ่นเอารถห้าสิบมาตำในโพนหนึ่งว่าซั่นนะครับ เมื่อย ผู้ขับก็เมื่อยแต่ว่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดแล้วอยู่นะครับรถน้อยเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยของเพิ่น เพิ่นว่าแปลงสิบกว่าไร่ยี่สิบไร่ นี่เพิ่นเคลียร์ลิงงานเคลียร์ลิงสิเพิ่นตำแล้วว่าซั่น อันนี้ก็คือช่วงนี้บักโม่ออกครับเพิ่นเฮ็ดบ่ทันเพิ่นว่า อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ เป็น เอฟ ซี หมวดรถแรงๆไทยอุบลนะครับเพิ่นก็เลยว่า อยากจ้างมาเบิ่งว่าซั่นมันแห้งส่ำใดว่าซั่นว่านะครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยวจัดให้รับชมกันนะครับเต็มอิ่มแน่นอนครับผม ก็โอ้หญ้ามางามไปตอนซ่อนเถอะเนาะ พุ่น ท่านนั้นก็สุดพุ่นละครับก็บ่บ่ได้บ่ได้ถือว่า เสือบไกลบันไดได้ต่อก็ได้เพราะว่าทีมันจะมอนทนจักหน่อยนะ ก็ถือว่าเป็น หน้างานที่พอเฮ็ดอยู่นะครับผม มันก็ บ่ลมบ่เล็มนะ แต่ว่ามันก็อาจสิมีหลุมกับดักหม่องเขาขุดต่อไว้อยู่ถ้าฝนมาแห้งนี่ก็ อาจสิมีได้อยู่กันนะพี่น้องนะ แต่ว่าถ้าซ้ำนี่ก็คือสิบ่ปานใดนะครับแต่ว่าไถนี่ ถ้าไถนี่อาจจะนะ ถ้างานไถ ถ้าฝนตกมาใส่อีก ถ้าแต่ว่าถ้าณเวลานี่คือบ่น่าจะมีปัญหาก็จะเฮ็ด นะครับมือ เร็วๆนี่ละบ่หลายมือดอกมืออื่นมือฮื้อไปนี่แล้วก็ผมก็จะทำการแสดงแล้วนะครับ ลองดูลองเบิ่งครับผมนี่ อันนี้เขาก็จูดงาจูดเงือไว้เบิดแล้วเขาก็เคี่ยตอเคี่ยหยังพวกเศษเศษมันนี่ทาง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 ไป นะ ก็งาหน่อยงาเล็กเขาว่า ก็ ไปตามมันไปล่ะมันก็ซ้ำมันก็ไปเบิดอยู่ดอกพี่น้องมันบ่อยู่ดอกซ้ำพี่น้อง แถวนี้มันก็ว่างอีหลีเลยนี่พี่น้องบ่มีหยังเลยนี่นี่ก็โล่งโจงไป ก็อ่านก็อ่านตามตอครับผมบ่ได้อ่านตามไรเนาะ อ่านตามไรก็โอ้ ยี่สิบแปดไร่คันเอาตีเอาไรละ พันก็ยี่สิบแปดพันพุ่นละ คันตีเอาไรละสองพันก็ โอ้ห้าสิบหกพันพุ่นเด้นะครับ อันนี้ เอาตาม ตามงานตามที่ว่า มันเป็นจังไดนี่นี่ก็พื้นที่นี่ก็ประมาณ ยี่สิบเมตรคูณยี่สิบเมตรนี่ก็มี โอปโปหนึ่งจังซี่ล่ะนี่ นี่ก็สิตำประมาณเทื่อหนึ่งเทื่อสองก็มาเก็บก็จบตัวนี้นะ ประมาณนี้ครับ ถามว่าตอฝังตอฝังผมตามที่ผมย่างสำรวจ แมคโครมันเฮ็ดดีครับบ่บ่ได้มีตอฝังเลยนะ ก็เอามาตรฐานของเพิ่นอยู่นะครับ ก็ย่านอีหลีนี่คือเหมางานได้แล้วไปเจอตอฝังหลายๆนี่ครับมันจะ มีปัญหากับเฮาเหมาอยู่นะแต่ว่าตามที่แนมเบิ่งแล้วก็คือ เพิ่นเอาขึ้นเบิดเลยเลยครับ บ่มีตอฝังบ่มีเลย อาจจะมีเล็ดลอดไปแน่ตอสองตอก็บ่ว่ากันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ รอเบิ่งครับรอชมเลยพี่น้องเด้อนะครับว่า จะ ลุบ หือ จะ อยู่ทุนหือจะได้กำไรนะครับ สำหรับผู้รับเหมามือใหม่เนาะ อันนี้ก็มาเฮ็ดสองคนกับเสียเบียวนครับมาเบิ่ง มายิงราคากันนะครับสองคน กับเสียเบียวนกะเอิ้นทีมงานรถไถใหญ่เขามาเฮ็ดนะครับผม อ่าเอา ตามนี้แหละครับพี่น้องครับผมนะครับไว้จังติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวจัดให้จุกใจนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผม